วิธีสงบเจ้ากรรมนายเวรโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ขอนำคำสอนของหลวงพ่อจรัญ ฐิติธัมโมมาแบ่งปันกันนะครับ สิ่งแรกเลยท่านบอกไว้ว่า เขาด่าเรา เราฟังให้เกิดปัญญา เราต้องใช้ปัญญาใช้สมาธิที่มีเราจะไม่นำคำที่ไม่ดีคำด่าเอามาไว้ในใจเราทำให้จิตใจของเราว้าวุ่น และไม่เกิดความสงบสุข 2. การให้อภัยเป็นกุศลที่ใหญ่ อย่าจองเวรจองกรรมกัน เขาไม่สำนึก เขาไม่ปล่อยวาง ปล่อยเขาไป ให้เขาเกิดเป็นทุกข์ไป แต่เราปล่อยวางแล้ว เรารู้สึกสงบแล้ว 3. เขาทำดีกว่าเราทำเขา เขาทำไม่ดีกับเรา เราก็ต้องปล่อยเขาไป เราถือว่าเรามาใช้หนี้เขาในชาตินี้ภพนี้ เราอย่าไปทำไม่ดีกับเขาโต้ตอบ มันจะเป็นการสร้างหนี้กันต่อไปโดยที่ไม่รู้จบไม่รู้สิ้น ข้อที่ 4 การเจริญกรรมฐาน ให้นึกว่าสุขอื่นใดจะยิ่งกว่าความสงบสุขด้วยการเจริญสติปัญญาแล้วไม่มีความวุ่นวายที่เกิดขึ้นจะทำให้เราเป็นทุกข์ สิ่งใดต่างๆที่มันเข้ามา เราไม่โต้ตอบ เราไม่โต้แย้ง เราไม่สนับสนุน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เข้ามาในชีวิตเราที่เป็นเรื่องร้ายต่างๆ มันก็จะหยุดและสงบลง ข้อที่ 5 โกรธใครเกลียดใครก็ตาม อย่าไปแช่งชักหักกระดูกเขา ให้เราแผ่เมตตา ถ้าเราแช่งชักหักกระดูกเขา มันอาจจะย้อนกลับเข้ามาหาเรา เช่นเดียวกัน ถ้าเราแผ่เมตตา สิ่งที่เราแผ่เมตตาไปนั้น จะสะท้อนกลับมาทำให้เราเองเกิดความสุข เกิดความสงบ และเกิดปัญญาเกิดขึ้นกับตัวเราเอง ข้อที่ 6 ถ้าเราปฏิบัติกรรมฐาน เราจะเห็นมิตรเป็นศัตรู เห็นคนที่ทำไม่ดีแล้ว เกิดความสงสาร เกิดความเมตนากับเขา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีคือการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน จนกระทั่งเราเกิดสติสมาธิและเกิดปัญญา ข้อที่ 7 การให้อภัยไม่ใช่ว่าจะเป็นการให้โอกาสผู้อื่นเท่านั้น แต่มันยังเป็นการให้โอกาสของตัวเราเอง เพื่อที่จะได้ทำให้เราเองไม่เกิดความทุกข์ที่อยู่ในใจ ความทุกข์ที่อยู่ในใจมันเป็นแรงเผาผลาญทำให้จิตใจของเราเนี่ยไม่สงบสุข และทำให้สุขภาพร่างกายของเราทรุดโทรมไปด้วย จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ